สวัสดีครับยามเช้าๆอากาศดีๆที่บ่อปลากระพงนะครับ นี่ครับอาจารย์ก็ ขึ้นสู่ยอดไปแล้วครับโอ้โหลมพัดมาทางนี้อีก สาลบลมแล้วนะ เดี๋ยวรับชมกันว่าจะได้สักกี่ลูกครับ ท่านผู้ชม นี่ กำลังลงมาหนึ่งทางแล้วครับ หางก็ลอยลงมาแล้ว <coughs> ลอยมาแล้วครับสองลูกครับตั้งตุบๆ โอ้โห เจ้าจอด ตับตุบตับลอยน้ำไปนู่นครับมาแล้วครับ อือหือสวยงาม อือหือ มาแล้วมาครับท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ มาแล้วครับ เอาละครับหนูโดดมาแล้วครับวิ่งตุ๊ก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 เป็นธรรมชาติจริงๆครับ หนูยังไม่ตายครับคิดดูสูงขนาดไหนท่านผู้ชมมาลองคิดดู โอ้โห กระจายครับ อือหือ แน่นอนครับ อือหือ ลอยลงมาเรื่อยๆครับ อือหืออือหือ โอ้โห ตุบตุบตุบเลยครับหมดแล้วก็ท่านผู้ชม จานก็บิดตัวแล้วครับปลื้ดเลยครับ ลงมาแล้วครับ อือหือ ลงมาแล้วนะครับ อ่าจานก็ลงมาแล้วครับเลื้อยลงมาแล้วครับ กระดุกกระดุกกระดุกเลยนะครับอ่ากลับสู่สู่ธรรมชาติอย่างปลอดภัยนะครับสวัสดีครับ